สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมอชินตาเช่นเคยนะคะ หมอชินตาหมอพัฒนาการเด็กที่จะมาแชร์ความรู้ประสบการณ์การดูแลเด็ก การเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันถึงที่บ้านเลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นภาคต่อของคลิปที่แล้วค่ะ ในเรื่องของแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวก ในวัยเตาะแตะหรือว่าวัย สองถึงสาม ขวบ เราจะมีแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวกได้ยังไงบ้าง และแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเราจะทำยังไงในแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวก เราก็จะมาพูดถึงพัฒนาการของลูกหรือว่าของเด็กในวัยนี้กันก่อนค่ะ สำหรับวัย สองถึงสาม ขวบนี่นะคะ เด็กก็จะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มเข้าใจภาษามากขึ้น และก็ใช้ภาษาได้ดีขึ้นนะคะ ในวัยนี้เด็กเริ่มขยับตัวได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ และก็เริ่มสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น การเล่นก็จะรู้จักวิธีเล่นที่ซับซ้อนขึ้น เริ่มรู้จักการเล่นสมมุติ เริ่มรู้จักการผลัดกันเล่นนะคะ ในแง่ของภาษาที่บอกว่าเริ่มเข้าใจมากขึ้น เด็กก็จะรู้จักชื่อตัวเอง จดจำชื่อตนเอง หรือว่าจำชื่อผู้ใหญ่ใกล้ชิดได้ หรือว่าชื่อสิ่งของที่ใช้บ่อยๆ หรือว่าพบเจอบ่อยๆ ได้ เช่น ชื่อตุ๊กตาตัวโปรด หรือว่าตุ๊กตาตัวนี้เรียกว่าอะไร ชื่ออะไร แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าใจภาษามากขึ้น ก็จะสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆ ได้ทั้งคำสั่งหนึ่งขั้นตอน สองถึงสาม ขั้นตอน ก็เริ่มทำตามเราได้นะคะ ในแง่ของการแสดงออกของภาษาก็เริ่มพูดเป็นประโยคสั้นๆ เป็นวลีได้แล้วนะคะ ในวัยนี้ก็เริ่มมีพัฒนาการทักษะทางสังคมเพิ่มขึ้นนะคะ เริ่มสนใจคนรอบข้าง เล่นกับคนรอบข้างเป็น มีการเลียนแบบพฤติกรรมคนรอบข้าง หรือว่าผู้ใหญ่ หรือว่าเด็กโตที่ใกล้ชิด เริ่มแสดงออกทางอารมณ์ได้หลากหลายมากกว่าเดิม หรือว่าบางคนอาจจะสามารถบอกความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ สำหรับวัยนี้นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญที่เจอกันบ่อยๆก็คือเป็นช่วงวัยทองสองขวบ หรือว่า Terrible Two นะคะ เนื่องจากว่าวัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด แล้วก็การเรียนรู้ แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยเด็กมีพฤติกรรม อารมณ์แสดงออกทางอารมณ์ไม่เหมาะสม หรือว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองเยอะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องหนักใจหน่อย แต่ว่ายังไงก็ตามเราสามารถจัดการได้นะคะ และแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวกเนี่ยก็ช่วยให้ปัญหา Terrible Twos เนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่บอกกันว่า วัยเนี้ยเริ่มจะมีความคิด เริ่มจะอยากจะเรียนรู้ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้พึ่งพาตัวเองมากขึ้น หรือว่าเรียนรู้อะไรด้วยตนเองมากขึ้น โดยเราก็จะเปิดโอกาสให้เด็กทำอะไรด้วยตัวเองเยอะขึ้นนะคะ อย่างเช่น ในขวบปีแรกบางครั้งเรายังต้องป้อนข้าวอยู่ แต่ว่าพอถึงขวบปีที่สองแล้วเนี่ย ถ้าเขาสามารถทานข้าวเองได้ไม่ว่าจะใช้มือหรือว่าใช้ช้อนใช้ส้อม ก็ให้เขาหัดทำเองนะคะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะช่วยให้เขาพัฒนาขึ้น แล้วก็ทำให้พัฒนาการของเด็กดีขึ้นด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บางครั้งเนี่ยก็จะมีการแสดงออกทางอารมณ์ หรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ แต่ว่าเวลาที่ลูกมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ในแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวก เราก็จะเน้นตอบสนองต่อพฤติกรรมที่เหมาะสมมากกว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ยังไงก็คือเราจะใช้แรงเสริมเชิงบวกค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกทำพฤติกรรมที่ดี เราก็จะให้ความสนใจในพฤติกรรมนั้นๆมากกว่านะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เราก็จะใช้วิธีการบอกว่าควรจะทำยังไงมากกว่าการลงโทษนะคะ คือเราบอกเขาตรงๆไปเลยว่า เช่น ลูกอาละวาดโวยวาย ขว้างปาข้าวของ อ่า เราก็ ใช้วิธีบอกว่าหนูกำลังโกรธนะ แต่เวลาโกรธขว้างของไม่ได้ ไม่ขว้างของ เวลาโกรธ บอกแม่ว่าโกรธ เวลาโกรธร้องไห้ได้ แบบนี้ นะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องของอารมณ์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ เราก็อาจจะต้องเน้นการสอนการจัดการอารมณ์ให้กับเด็กวัยนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เด็กวัยนี้เริ่มจะรู้จักอารมณ์หลากหลายมากขึ้น เช่น ดีใจ กลัว ตกใจ ตื่นเต้นนะคะ เวลาที่เด็กมีอารมณ์ต่างๆเนี่ย บางครั้งเด็กยังไม่รู้ว่าอะไร เรียกว่าอารมณ์นี้ เราก็ช่วยพูดบอกเขาไปนะคะว่า อุ้ยเนี่ยตื่นเต้นจังเลย โอ้ เจอแบบนี้กลัวใช่ไหม โอ้โห ดีใจมากเลยใช่ไหม คุณแม่ซื้ออันนี้ให้ ดีใจมากเลยใช่ไหม ได้กินอันนี้ อันนี้นะคะ ก็คือดูจากพฤติกรรมท่าทางของเขา แล้วเราก็ช่วยบอกความรู้สึกกับเขาไป ส่วนใหญ่แล้วอารมณ์เชิงบวกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าเวลาอารมณ์เชิงลบนะคะ จะเจอเยอะในวัยทองสองขวบ เช่น ไม่พอใจแล้วอาละวาดโวยวาย หรือว่าบางครั้งอาจจะมีความกังวล มีความกลัว แล้วก็ร้องไห้แบบเหมือนไม่มีสาเหตุ หรือว่าร้องไห้มาก มากเกินความ พอดีนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องบอกลูกว่า อ๋อ หนูกลัว หนูกำลัง หนูร้องไห้เพราะว่าหนูกลัว อ่ะ กลัวบอกคุณแม่นะว่ากลัว คุณแม่จะกอดไว้ อ่ะ จับมือคุณแม่ไว้ เวลากลัว ก็จะได้สบายใจขึ้นคุณแม่อยู่ข้างๆนะแบบเนี้ยนะคะเราก็สอนเขาว่าเวลากลัวเวลาโกรธจัดการอารมณ์ยังไงพาเขาทำไปด้วยจะช่วยให้เขาจัดการอารมณ์ได้ง่ายขึ้นและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็จะค่อยๆลดลงไปนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เขาทำพฤติกรรมที่เหมาะสมอย่าลืมสนใจเขาให้มากๆหรือว่าอย่าลืมให้แรงเสริมเขาให้มากๆนะคะเช่นเด็กพูดเพราะหรือว่าเวลาที่เด็กโกรธแล้วเด็กสามารถไม่อาละวาดโวยวายได้เราก็ชื่นชมมากๆนะคะว่าโอ้โหเยี่ยมจังเลยทำแบบนี้เยี่ยมมากคุณแม่ชอบมากวันหลังเอาอีกนะลูก แบบนี้เยี่ยมที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็ ค่อยๆให้เขาเรียนรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เป็นที่ยอมรับและพฤติกรรมแบบไหนที่ไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อเราบอกให้เขารู้เขาก็จะ เป็นธรรมชาติของเด็กนะคะที่เขาจะพยายาม ทำพฤติกรรมที่ผู้ใหญ่รอบตัวเขาชอบนะคะ ในแง่ของพัฒนาการทางภาษานะคะวัยนี้เราก็จะช่วยให้เขาพัฒนาภาษาได้ดีขึ้นด้วยการเวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ยเราก็จะช่วยต่อยอดประโยคนะคะส่วนใหญ่แล้ววัยนี้ก็จะพูดได้ประโยคสั้นๆหรือว่าเป็นวลีนะคะเราก็อาจจะเติมให้เป็นประโยคที่ครบองค์ประกอบที่มีทั้งประธานกริยากรรมคำคุณศัพท์คำขยายกริยานะคะเช่นลูกบอกว่าหิวข้าวเราอาจจะพูดให้เต็มประโยคว่าอ๋อหนูหิวข้าวแล้วหนูอยากกินข้าวแล้ว แล้วอาจจะเสริมเขาเข้าไปนะคะว่าอ๋อแล้วหนูอยากกินข้าวกับอะไรล่ะหนูคิดว่าวันนี้มื้อนี้จะกินอะไรดี ก็ค่อยๆเพิ่มคำขยายเพิ่มประโยคที่ยาวขึ้นต่อประโยคที่ยาวขึ้นให้เขานะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เป็นแนวทางการเลี้ยงลูกเชิงบวกและช่วยพัฒนาทักษะทางด้านภาษาและพัฒนาสมาธิเด็กได้ก็คือเรื่องของการอ่านนิทานนะคะแนะนำนะคะว่าควรจะอ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวันโดยเซตเวลาที่เป็นปกติหรือว่าเวลาประจำไว้เลยนะคะอาจจะวันละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่แนะนำว่าอันเนี้ยจะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีการส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาที่ดีและสามารถสร้างสมาธิและเรียนรู้สิ่งต่างๆผ่านนิทานได้ด้วยนะคะ เรื่องอื่นๆที่จะทำให้เด็กพัฒนาได้ดีและก็เรียนรู้ได้ดีขึ้นก็อย่างเช่นให้เขาช่วยหยิบของหรือว่า ให้เขาช่วยจัดของจัดอะไรง่ายๆก็จะทำให้เขาเรียนรู้คำศัพท์ของสิ่งของรอบตัวและก็หัดใช้กล้ามเนื้อมือหัดใช้กล้ามเนื้อมือประสานสายตาและก็มีสมาธิจดจ่อในงานที่ทำนะคะ แล้ววัยนี้เขาก็จะเริ่มรู้จักอวัยวะต่างๆเราก็อย่าลืมสอนเขานะคะว่าอันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรแล้วก็ถือเป็นการเล่นเกมกันไปในระหว่างวันก็จะทำให้ไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อแล้วก็ เหมือนมีอะไรเล่นกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กในวัยนี้อย่างที่บอกว่าขยับได้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมพาเขาไปสวนสวนสาธารณะสนามเด็กเล่น อันนี้จะทำให้เขามีกิจกรรมแล้วก็ได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ และในขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่ออกไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเรากับลูกด้วยนะคะ ในแง่ของการเล่นกับลูกนะคะ เราสามารถสอนเขาร้องเพลงหรือว่าร้องเพลงไปด้วยกัน โดยที่เอาเพลงสั้นๆง่ายๆก่อนนะคะ อย่างเช่น เพลงอะไรที่เรารู้จักกันดี ช้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า หรือว่าเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง หรือว่าถ้าร้องเพลงไม่เก่งก็อาจจะเป็นการใช้อาขยาน ในการท่องแล้วก็เล่นด้วยกันนะคะ อย่างเช่นจำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาเนี่ยคุณหมอก็เล่นกับลูกทุกวัน พอเขาพัฒนาภาษาดีขึ้นนะคะ เขากลับเป็นคนพูดให้เราเอ่อวางมือนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ได้เล่นด้วยกัน แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆไปด้วย กิจกรรมการเล่นอื่นๆนะคะ วัยนี้เริ่มเล่นสมมุติเป็นละ เราก็อาจจะพาเขาเล่นสมมุตินะคะ เริ่มจากเล่นสมมุติง่ายๆก่อนนะคะ เล่นสมมุติตามนิทาน เล่นสมมุติตามจินตนาการที่เราจะทำได้นะคะ ตามที่ไม่ซับซ้อนเกินไป แล้วก็ทำให้สนุกสนานนะคะ อะไรก็ตามถ้าสนุกเนี่ยเด็กเขาก็จะชอบแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็จะสามารถจดจำแล้วอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดขึ้นมาได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็วัยนี้เขาจะเริ่มรู้จักรูปทรงอะไรต่างๆนะคะ และอาจจะทำกิจกรรม หรือว่าพาเขาเล่นกิจกรรมที่เรียนรู้รูปทรง ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม หรือว่าเรียนรู้การต่อจิ๊กซอว์ก็ได้นะคะ คุณหมอเห็นในร้านหนังสือปัจจุบันนะคะ มีจิ๊กซอว์แบบเอ่อเกรดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็น step step ไป อย่างเงี้ย ก็ลองหาซื้อมาเล่นกับลูกดูนะคะ ก็ฝึกการเรียนรู้จดจำการสังเกต แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือประสานสายตาด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเล่นกับเขาเนี่ยมันก็เป็นการใช้เวลาร่วมกัน เป็นการใช้เวลาคุณภาพอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ ทำให้ลดการใช้หน้าจอของลูกได้ด้วย เป็นไงบ้างคะ พอได้ไอเดียไหมคะสำหรับการเลี้ยงลูกเชิงบวกในวัยเตาะแตะ ลองไปปรับไปใช้ไปทำกันดูนะคะ บางวันอาจจะทำกิจกรรมนี้ บางวันอาจจะทำกิจกรรมนั้น แต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คือในวัยนี้เราเน้นให้เขาทำอะไรด้วยตัวเอง และเราเป็นคนส่งเสริมให้เขาได้ฝึกฝนต่อยอดพัฒนาการของเขา ในขณะเดียวกันก็ต้องแนะนำในการจัดการอารมณ์ หรือว่าสอนในการที่จะจัดการอารมณ์และสอนฝึกวินัยไปในตัวด้วยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ